ทำได้อีกเอ้ย
มันโล่งอะ มันฝืนอะ
เดี๋ยวบ้านซ้ายนะล่าสุดเออผมน็อกบ้านขวาผมน็อกบ้านขวา
ด้วยแล้วกัน ชั้นหนึ่งชั้นสองไอ้บอล
ชั้นสองล่าสุดชุบอยู่
ใครเกินไปวะน่ะ
ชุบอยู่
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอ้กูโดด
ชั้นสองปั๊มยา
ปั๊มยาอยู่นะ
จะมีทั้งหมดยี่สิบทีม
มาเนินละ
คัดเหลือสิบหกเอาสิบหกไปแข่ง final สามวันให้เหลือให้เหลือแปดทีม
เอาขึ้นมาแล้ว
เอาแปดทีมบินไปแข่งพอบินไปแข่ง
มาสองคัน
โอ้
นี่หน่อยดิ ไปไหนอะไปไหนอะ
จะอธิบาย
ที่ไหนไหน
หน้าพี่หน้าพี่ ทั้งสองแล้วมาดิ สองตัว
เคมาเหี้ยยังเขาเจ็บ
กำลังอธิบายเปิดไมค์บอกคนดูอยู่เลยคนมาเต็มหน้าที่เบียร์เลยขัดจังหวะจัด
คือเกือบแต่
กากนี่ให้ได้สักครึ่งแล้วค่อยมาพูดนะ
เช่
โคตรจีดเลย
ก็คือพอพอบินบินไปแข่งเสร็จใช่ไหมก็คือมันจะเป็นลีกอยู่เดือนหนึ่งก็คือเหมือนจะแข่งแข่งเหมือนที่เราแข่งที่ไทยเลยครับทุกคนมันแบบมันหลายทีมอะ บินไปนี่คือยังไม่ได้แข่ง final นะต้องคัดเป็นลีกก่อน คัดลีกปุ๊บ แล้วก็เอาสิบหกทีมอะ ไปแข่ง final มาคัดยาวมันคัดยาวกว่าซีซั่นที่แล้วอะ คือซีซั่นที่แล้วจะเป็นแบบว่าคัดที่ไทยใช่ไหมแล้วก็บินไปแข่งที่นู่นอ่ะก็แข่งก็รอกักตัวแล้วก็อย่างที่ อาร์ คิว แข่ง
มารถไหลไปนู่นเลย
สามวันกักตัวก่อนแล้วก็แข่งสามวันใช่ไหม แต่นี่คือไม่ได้แข่งสามวัน อันนี้แข่งเป็นเดือนเลย final เจอกี่ทีมสามทีมครับ เดี๋ยวเราตารางแข่งมาทุกคนน่าจะเข้าใจอ่ะผมก็งง
ราคามันอยู่ประมาณนี้เลย
ตอนแรก
ก็ช่วงราคานี่ไงก็ช่วงเรทห้าพันขึ้น มันก็อยู่ที่ดวงว่าจะเปิดสามรอบหรือเปิดสองรอบหรือเป็นรอบ
อ๋อ ก็เหมือนไอ้แมคลาเรน คันนั้นนะนะ
เจ็บไม่เจ็บวัดตรงนั้นเลย
เออ แต่ผม
เอาง่ายคือแบบ
กูบอกกูบอกแค่นี้ว่ากู
เจ็บโชคดี ช่วงแรก
ไป
ว่ากูช่วงแรกกูเปิดกูเปิดมาถึงเวลอะไรวะ เวลห้า
คัดเข้า final
เวลห้าไหมวะหรือเวลหกวะที่มันได้รถอะ
ใช่
เวลหกดิ
เวลหก
แบบนี้แหละ
เวลหกกูเปิดหมดมาแค่แบบเจ็ดพัน
ใช่ใช่แบบนี้
ยู ซี อะ
ไปแข่ง พี เอ็ม ซี แล้ว
อืม
แต่ที่เหลือ
จะมาเจ็บช่วงท้ายอะ
กูมาเจ็บช่วงท้ายอะ
มันก็จะเป็นลีกเลยอะ
อีกทีละห้าพันอะ
เออ
ปัง ปังปัง โคตรสวยเชื่อคนอื่นเจ็บมาช่วงแรกแล้วก็ช่วงสุดท้ายกดทีเดียวได้เลย
นั่นเป็นแม็กเล่นเหรอ
เออ
รอบท้ายมันนี่ไม่ใช่เหรอรอบรอบท้ายมัน หมื่นห้า
ใช่รอบท้ายหมื่นห้าหมื่นห้าทีเดียวอะปึ้งได้เลย
อ๋อ
แต่กูโดนหมื่นห้าไปสี่ทีเอ้ยสามทีอะ
แต่แม็กก็เล่นผมสบายอยู่ไม่ไม่หมดเยอะเท่าไหร่ แค่หกพัน
หกพัน ยู ซี เหรอ
หกพันเจ็ดพันบาทอะ
โอ้
ไม่เยอะเท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถึงป่าวะจำมัน ไม่ถึงไม่ถึงห้าพันบาทห้าพันบาท
เกียร์
เนี่ย
ผมดวงดีจริงตอนนั้นน่ะจริงตอนนั้นน่ะ
โอ้เชี่ยวงเราอีก
ยังขิงอยู่เลยยังขิงอยู่เลย คนอื่นเปิด
คนอื่นเปิดแปดพัน
ผมห้าพันห้าพัน
พี่ว่าเดี๋ยวหน้าพี่มาอีกอะ
เหมือนกันกับพี่เลยละกัน
พี่เบียร์ตอนพี่คัดที่พี่คัดที่ไทยใช่ไหม
ที่ไทยใช่ไหม
คัดอะไรนะ
คัดคัดไอเนี้ย พี เอ็ม จี ซี อ่ะ
ใช่ใช่ที่ไทยที่ไทย
แล้วก็พอคัดที่ไทยเสร็จแปดทีมไปแข่งเป็นลีกต่อปะ
อันนี้ไม่ใช่แปดทีมคัดมาแล้วมันมาเจอกันเลยอะ รอบนั้นอะ
ก็คือกักตัวแล้วก็เป็น final สามวันเลยเหรอ
ใช่คัดจากยี่สิบทีมแล้วก็คัดออกสี่ทีมช่วงนั้นที่นาวีมันก็เจอโซนอื่นด้วยเลยไงเจอโซนนาวีเจอ
แสดงว่ามันจะไม่เหมือนกับซีซั่นนี้ใช่ปะซีซั่นนี้เยอะ
น่าจะไม่เหมือนใช่ใช่
ทุกคน
มันแยกโซนด้วย จากที่เขาบอกนะ
ก็คือจากที่พี่เบียร์ซีซั่นที่แล้วพี่เบียร์ได้ไปเที่ยว แป๊บเดียวแต่ซีซั่นเนี้ยไปเที่ยวจนเบื่อ ผมบอกเลย
มันก็ไม่แป๊บเดียวนะ ก็ไปเป็นเดือนอยู่นะ กักตัวกักตัวอยู่นู่นก็เกือบไปนี่แล้วเกือบเดือนนะทั้งหมดอะ รอบนี้ถ้ามันแข่งอะมันเริ่มแข่งไวมันก็แบบ รวมแข่งด้วยกับรวมกักตัวด้วยก่อนที่เขาจะให้ออกมาก็นอกมันก็สิบสี่วันแล้วเนี่ย
โอ้เยอะ
มันต้องกักตัวดูอาการแล้วก็แหย่จมูกทุกวันอะ
แต่ผมว่าไอ้รอบคัด พี เอ็ม จี ซี ไม่น่ามีปัญหาต่อทีมผมหรอกมันเอาเยอะอะมันเอาไป
บ้านนี้มีคน
前方に敵がいるよ。
มันกู
มาสองตัวนะน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
สามสามสาม
Watch out! Watch out!
นี่นี่เวลาดูวง ได้ซ้ำได้เลยเหรอวะ
ทำได้เขานอนมุมเปิดเลย
นอนทำอะไรไม่รู้อย่างลง
ดี เอ็กซ์ Lamborghini from Vietnam โอ้ hello hello Lamborghini You so Lamborghini Lamborghini
ม่อนกระหลังขนาดนี้เปิดน็อกแม่ง
So good so good so good Let's go พี เอ็ม จี ซี bro พี เอ็ม จี ซี bro
ไม่เอาแล้ว โดนหัวไปทีเดียวเอง
เขาไม่เก็บของเพื่อนเก็บของเพื่อน
เฮ้ยจะน็อกเฮ้ยจะน็อก
อ๋อ
ทำได้เฉย
มันโล่งอะมันฝืนอะ
ตัวเราอะไม่น่ามีอะเดี๋ยวรอ เอ้า
อืม
อย่างอันนี้เนี่ยตรงนี้เราต้องแข่ง
เหลือตัวเดียวแล้ววะนี่
โซนเอเชียอีกทีเพื่อไปแข่ง พี เอ็ม จี ซี แล้วก็พอเข้าไป พี เอ็ม จี ซี ต้องคัดไปเล่นใน final อีกสิบหกอีกสิบหกจากที่สี่ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนั้นเลย
จาก final ต้องคัดอยู่แล้ว
แล้วก็พอเราได้ไป
เฮ้ย
อืม
ได้ไป พี เอ็ม จี ซี ใช่ไหม เราก็ต้องไปคัด ตั้งแต่รอบลีกเพื่อให้เข้ามารอบ
มาหนึ่งมาหนึ่งเดี๋ยวจะท้าปะท้าปะ
final อีก
เอาดิทิมบ้านมาดิ
ไปดีที่มิดวงไปด้วย
เดี๋ยวบ้านฟางนั้นล่าสุดเออผมน็อกบ้านขวาผมน็อกบ้าน
พี่ทิมใต้เนินนะพี่ทิมใต้เนินขวา
ไปด้วยเลยแล้วกัน
ขวา
ไม่ใต้เนิน
ชั้นหนึ่งชั้นสองไอมอน
ชั้นสองล่าสุดชุบอยู่
โอ้โห ใครเอินไปวะน่ะ
หนึ่ง
ชุบอยู่
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอ้กูโดด
ชั้นสองปั๊มยา
ยิงไม่ติด ปั๊มยาอยู่นะ
อืมมาดีนัก
เชี่ยกูโดดยิงกระตุกเฉย
เอาง่ายๆคือซับซ้อน ครับคนที่ไม่เข้าใจเราดูประกาศใช่ครับมันจะไม่เหมือนซีซั่นซีซั่นที่แล้วครับแต่ว่ารอบคัดอะเหมือนกัน
ถ้าแปะเล่นเนินบน กันซ้ายแล้วค่อยเข้า
เมื่อกี้เหลือหลังบ้านอัน
ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้รอดูประกาศ
ต้องรอประกาศอะอย่างเดียวอะ
จริง รอประกาศไม่เข้าใจเหมือนกัน ยังงงจัด บ้านนี้มีละมาเขียว
เล่นข้างหน้ากันเลยนะพี่กันจากหลัง หลุมมาโด เห็นหลุมปะ
ไม่รู้ครับ หน้าโค้งปะหลุม หน้าโค้ง
นอกว่ะ
จะแปะได้อะเป็นหลุมอะ
งั้นเอาบ้านคู่อะโทบ้านนี้บ้านบ้านเนินอะ
ไม่มีเหรอ
โอ้ยเฮียแต่รถกู
มันมาฟ้าโล่งนี่พี่
มันกักว่ะมาเขียว
เอาดิเอาดิเข้าบ้านดิบ้านคู่เนี่ย
ต้องทำเมื่อกี้ถอยหลัง โอ้ยโอ้ย มาครับเอ้ย
ไปยิงอ่ะไปยิงอ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำ
ถูกนัดเลย
โฟกัสลุงจะเปลี่ยนอะไรนะโฟกัสหลังครับ หินนะ
Marked a location.
คงอยู่
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ย พี่เล่นบ้านแล้ว เล่นเนินกันเลย
เติมน้ำมันกัน
Marked a location.
ไม่เหลียวมัน
Watch out!
ไอ้นี่มีคนจอดตรงนี้จอดตรงนี้
นี่มันขาดไปยังไงยังวะน่ะ
บักบัก เบรกมาหลอน ขวาแล้วนะ
เฮ้ยอยากเล่นว่ะขอเล่นแล้วกัน
เชียถ้าไปเล่นหน้าเนิน
Watch out!
ผมตัดซ้ายให้น้อง
อุ้ยแหลกว่ะเชี่ยเครื่องผมร้อนจัด
ต้องโดนตัดล้อ
ไม่
Watch out!
ผมเน็ตผิด
ไอ้บ้านหลังเราต้องเข้าเข้า
ตรงนี้ตรงนี้
อันหนึ่ง
เอ้าเฮ้ย ได้ดิคน ได้ดิ ทุกคนผมฝากลุมสแปมเฟซมันหน่อย คนชื่อนพลพลละหมาดเนี่ยมีเกียนครับ ลุมเลยครับ ลุมผมเลยครับ พูดเกมเลย เยสลัมโบกินี่ฟอร์มแม่น้ำ Thank you bro.
มันหินนี่
Marked a location. Watch out! Watch out!
ตายยังวะ
เฉยยิงจังเลย
มันจะมาแล้วนะเว้ยมันสโมกมาแล้ว
ถ้าเฟซกูบินนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
สโมก
มาแล้วนะ
คืนนั้นรู้มันหนึ่งไหนแพ้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมาพี่เบียร์มาพี่เบียร์
โอ้โหกูโดนเอ็มจีตาย แตก
หลังมา
อุ้ยอุ้ย
ไหนหนึ่งแปด ตีนี้เหลือแค่สอง
พี่ปั๊มยาได้นะรอแชมป์เลย มันน็อกอยู่นะพี่ต้องเล่น
มันน็อกอยู่
น่าจะในบ้านน่าจะในบ้าน
มันหมดมันหมด
หลังบ้านหลังบ้านปาทะลุประตูไปเลยประตูไปเลย